วันนี้เมนูง่ายๆอร่อยด้วยนะคะทุกคนง่ายๆสบายท้องกันเลยนะคะ เมนูสลัดไข่ต้มนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน วันนี้ปุยก็ทำสลัดนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีผักสดนะคะก็ผักสลัดนะคะแล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น นูเดิลสลัดสำเร็จรูปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะเส้นพาสต้าแล้วก็จะมี เบคอนไก่นะคะทุกคนแล้วก็จะมีพวก แตงกวาข้าวโพดนะคะทุกคนปุยก็ เอามาใส่ทำเป็นสลัดแบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวปุยเอาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะกล่องนี้นะคะที่ปุยใช้เป็นสลัดสำเร็จรูปนะคะ ใส่ลงไปรวมกันกับ สลัดสดของเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำสลัดเพิ่มนะคะทุกคนอันนี้เป็นง่ายๆนะคะวันนี้ทำกินง่ายๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เราจะทานกับ ไข่ต้มจะกินกับไข่ต้มแล้วก็ขนมปังนะคะขนมปัง ง่ายๆเลยค่ะสลัด เพราะว่า อากาศอบอ้าวค่ะทุกคน จะกิน แต่ของร้อนๆมันก็ร้อนเกินนะคะทุกคน ก็เลยทำสลัดแบบนี้เพราะว่าเรามีอยู่นะคะ นี่ ก็เลยทำเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเสิร์ฟกันแบบนี้นะคะไข่ต้ม2ใบนะคะทุกคนแล้วก็จะมีขนมปังนะคะ ขนมปังทาเนยนะคะ ก็จะเป็นขนมปัง แบบนี้นะคะ บ้านเราก็ น่าจะโฮลวีตเหรอ อันนี้อยู่นี่ Vollkornbrot นะคะนี่ แล้วก็ ทาเนยนะคะไข่สองฟองแล้วก็เสิร์ฟด้วยสลัดวันนี้ก็กินแค่นี้นะคะทุกคน เราไม่ได้อนามัยจ๋าแล้วก็ไม่ได้คลีนจ๋าไม่ได้ นั่นนะคะคือเรามีอะไรเราก็กินนะคะทุกคน เพราะว่า วันนี้ อบอ้าวนะคะก็น่าจะ ทานกันแบบนี้ไม่ต้องอุ่นก็ น่าจะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอาเมนู ง่ายๆนะคะ ทานแล้วอิ่มท้องมาฝากทุกคนนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน